สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล มาเบิ่งค่างพี่น้อง มาเบิ่งค่าง ค่างแว่นเหนือ พุ้นนะ ใกล้เป็นค่างใกล้สูญพันธุ์แล้วเด้ จับมือครับ จับมือ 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 จับมือหน่อย <laughs> จับมือโชว์หน่อย พุ้นนะ <laughs> เอากล้วยพี่น้อง โอ้ พุ้นนะ ตัวนั้นก็เอา คุ้นดีแฮะวะ โอ้ ยามแลงเพิ่นลงมากินพี่น้อง เวลาประมาณ 5 โมงกว่า 6 โมงนี้นะ ได้ตัวใดอุ้มลูกอาจารย์
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
มาเร็ว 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 อุ้มลูกมาพร้อม อุ้มลูกมาพร้อมฟะ อุ้มลูกนะ พุ้นนะ เบิ่งกล้อง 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 ดาราดูกล้อง พุ้นนะ อุ้ย เอาให้ลูกนำ เอาให้ลูกนำ
อีกอันหนึ่ง
โอ้ ลูกบ่กล้าเอา
จะเป็นระเบียบ
เป็นระเบียบเรียบร้อย พุ้นนะพี่น้อง
ลงมาเอาใหม่ เอ้า
ว้า โอนโตนอยู่ทางพุ้นก็มีพี่น้อง
ไม่เป็นไร
พุ้นนะ
หัวหน้า ตัวนี้หัวหน้า
ว้า ห้อยอยู่ทางพุ้นก็มีพี่น้อง มันเป็นสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์เนี่ย ค่างแว่นเหนือ เหลือไม่กี่ที่ในประเทศไทยก็ 18 ตัวป่ะครับอาจารย์
กลุ่มนู้นมี 40 ตัว
โอ้ มีสองกลุ่มเหรอครับ
สองกลุ่มไม่ถูกกัน แต่ละกลุ่มมีหัวหน้า
เออ
ครับ เหมือนกับโฆษกละ
อันนี้ ผู้คักแน่ ผู้คักแน่ในการดูแลค่างวัดถ้ำผาปู่ครับผม
เซียงอึ่งก็คุมสถานีหนึ่ง บ่าวไทยใต้ก็คุมสถานีหนึ่ง ไม่ถูกกัน
<laughs> บ่ถืกกันนี่ ค่างก็บ่ถืกกันดีครับผม
หัวหน้าฝูง
ได้ตัวใดครับผม
นี่
เนี่ย
เห็นไหม หัวหน้าฝูงดูตรงไหน
มองใดครับผม
กระปุกใหญ่ๆ เลย
อันจูใหญ่ๆ นี่ติหัวหน้าฝูงหมู่ โอ้ กินอย่างสบายใจเลยครับ
เลย ตัวเมียเป็นเมียมันหมดเลยอยู่นี่
โอ้ ตัวเมียเป็นเมียหมดเลย ป๊าด คือได้เมียหลายใช่ปะ
เป็นค่างบ่
เออ ฝูงนี้ 18 ตัว หมดนี้เป็นเมียของหัวหน้าฝูงหมดเลย โอ้ คือวาสนาดีแท้ละเพิ่นได้เมียหลายคักแท้ <laughs> เออ เอาหน่อย เอาโชว์หน่อย เอาโชว์หน่อย โอ้โห
ลงยูทูบจะได้ติดตาม
มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากเห็นค่างมาวัดถ้ำผาปู่
มื้อเช้า มื้อเช้า 3 โมงเช้า มื้อแลงก็ 4 โมงแลง
โอ้ ตอนเช้า 3 โมง นี่เด้อาจารย์มาแล้วนี่นะ
มาแล้ว อันนี้อุ้มลูกมา
อุ้มลูกมา เอาลูก เอาลูก เอา
ลูกอันนี้ 4 เดือนแล้ว เดือนที่ 4 จะเป็นสีเทา
โอ้
แต่เดือนที่ 1 ถึง 4 จะเป็นสีทอง
โอ้ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีเทานี่ 4 เดือนแล้ว
4 เดือนแล้ว โอ้ จับได้สัมผัสได้ น่ารัก
บ่แม่นจับได้แต่อาจารย์นั่นติ
เอาเซียงอึ่งก็จับได้ เอาเซียงอึ่งลองมึงดู เอาลองมึงดู เอาลองมึงดู ลองมึงดู อ้าว
โอ้ย เอาบ่เนาะ เอาให้ค่อยบ่เนาะ
เซียงอึ่ง กด มันคือบ่เคลื่อนเซียงอึ่ง
เอาไปแล้ว บ่ได้ถ่ายนำซ้ำ ไปแล้ว บ่มีจักหน่วยติพี่น้อง ห้าอันมันเหี่ยก่อน
เอาเจ้าถ่ายจัก มันคือบ่แล่นนั่นน่ะ แล่น โอ้ แล่นอยู่เกาะ อ้าว
ได้ เอามา
มาเร็ว มาเร็ว
เร็ว เร็ว มาเร็ว เร็ว เร็ว
มันกินหมดแล้ว มันถึงจะลงมาใหม่ เซียงอึ่ง
โอ้ย ตาย บ่มีตัวได้มาเอานำค่อยแล้ว
มาเร็ว มาเร็ว มันคนผู้ฮ้ายวะ
โอ้ย คนผู้ฮ้าย
สงสัย สงสัย
ผู้ฮ้าย อาจารย์ว่าคนผู้ฮ้ายบ่มาเอานำว่าซั่น ไปผู้ฮ้ายปานนั้นติพี่น้อง มา นี่เร็ว จะเฮ็ดให้ข่อยอายคนหลายครั้ง
มาเร็ว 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 นั่นมาแล้ว มาแล้ว บ่เอานำซ้ำแน่ ไปแล้ว
ผู้ฮ้ายอีหลีพี่น้อง
บ่ มันไปเอาบักแตงโม ไปเอาบักแตงโม
โอ้ เป็นแตงโมอยู่ทางพุ้นพร้อมพี่น้อง
ก็เอาบักแตงโมไปให้มันกิน
มา มาลูกมาเอา
แน่ มันบ่เอานำอีหลีอะ
บ่เอาอีหลีอะ
โอ้ย
เอาแม่ลูกอ่อน เอาแน่เร็ว เอาแน่เร็วเร็วเร็ว
มาเร็ว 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 มาเร็ว
เร็ว
โอ้ย ขายหน้าขายตากันแต่เนาะบาดนี้
พี่มา พี่มา มาเอา
มาแล้ว เออ ตัวนี้คืออยู่
มา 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 เร็ว เร็ว เร็ว
มาเร็ว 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 มาเร็ว
โอ้ย ตัวได้มาเอาซ้ำ
โอ้ย ขนาดค่างก็ย้านเนาะ
โอ้ย ตายห่าแล้วพี่น้อง ขนาดค่างยังย้าน กล้วยมันน้อยโพดติ กล้วยน้อยโพดติพี่น้อง กล้วยค่อยน้อยโพด
เออ ตัวนี้จะลงมาเอาอยู่
ไหน มีตัวไหนลงมาไหมลูก เอา
เอาลงมาเอาลูกเร็ว
เร็ว
เร็ว เร็ว เร็ว เร็ว
เร็ว เร็ว ลูกเอ้ย โอ้ย เสย เสยปันมาตด ลงมาเนี่ยลูก ลงมาเนี่ย
มาแล้ว เอา จับมือหน่อย เออ นั่น
จับมือเนี่ย จับมือเนี่ย
จับมือแน่
จับมือแน่
โอ้ เบิ่งหน้ากันดีเถอะละ โอ้ย จับหางเห็นบ่ น่ารัก น่ารัก
น่ารักครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ ครับผม บริเวณให้อาหารค่างพี่น้อง บริเวณอาหารค่างเพิ่นก็สิมาวางไว้นี้เนี่ยนะ วางไว้นี้ มีหมากโม มีผลไม้อะไรทำไมก็มาวางไว้นี้ เออ ก็ว่าผู้ใดมามันกินหมากปาล์มเนาะ เออ เห็นว่ากระไดมาวางไว้ตะพึดตะพือ <laughs> หมากปาล์มก็มาวางให้กิน นี่เด้อพี่น้อง ทางลงไปกุดแม่ชีนะพี่น้อง ทางไปกุดแม่ชี บงไว้อาหารค่างจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใครจะมาดูค่างจะอยู่แถวนี้นะครับผม ขึ้นไปนั้นก็เป็นศาลาไม้เก่า อันนี้ก็เป็นวิหารที่เพิ่นฉันข้าวยามมื้อเช้าอยู่วัดถ้ำผาปู่ ก็เป็นดังนี้แหละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ